เพราะว่าก่อนที่จะมาทำเรื่องของข้าว
ดมได้นะคะ
สุขภาพ
ดมมันดังไปหลายคนนะ
ก็ป่วยมาก่อนถึงได้รู้ว่าอ๋อ
ดมได้นะ
จริงๆแล้วโรคต่างๆมันอยู่ที่นี่
เออ
ในนาข้าว การปลูกต้นไม้ปลูกป่า 5 ระดับการถมดินนะคะ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งวิทยากรประจำฐานก็จะมีอยู่3ท่านนะคะ ท่านแรก
ผมระนองจิตโทครับเป็นผู้ดูแลพื้นที่โคกหนองนา
ค่ะพี่ระนองกิจกระโทกจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลพื้นที่โคกหนองนาบริเวณ 6 ไร่ค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่มองไปเนี่ยค่ะทั้งหมดนี้คือ 6 ไร่กับพี่ระนองก็จะเป็นคนดูแลกับน้องอีก2ท่านนะคะ แล้วดิฉันกรกมลขำเดชตุ้มค่ะ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ เกตกมลบึกขุนทศค่ะ เป็นเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติค่ะ เป็นครูพี่เลี้ยงเสริมตลอดทุกๆฐานที่ต้องการนะคะ มาวันนี้พระแม่โพสพซึ่งทำเรื่องข้าวมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ เรียนเรื่องของการทำดิน จากศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ2สลึง นะคะ โดยมีผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวันเป็นผู้อบรมบ่มนิสัยนะคะ นิสัยไม่ดีนะ อบรมเรื่อยๆ แล้วก็มา ถึงปี 57 ทำเรื่องของน้ำ เรียนรู้จากมูลนิธิพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการนะคะ แล้วก็มาปี 60 มาทำเรื่องป่ากับข้าว โดยเรียนรู้ที่วัดมงคลชัยพัฒนานะคะ ซึ่งเป็นสถานที่แรก ที่มี หลักสูตรเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่ที่นั่น ซึ่งพระองค์ท่านได้บรรจุหลักสูตรไว้ที่ วัดแห่งนี้เป็นที่แรกของประเทศไทยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปเรียนรู้ก็แวะไปดูนะคะ สถานที่แรกก็ได้เอาหลักสูตรเกษตรทฤษฎีใหม่ไว้ที่นั่นอย่างไรเนาะ แต่ว่าวันนี้มันด้วยเวลาให้แค่ 30 นาที อาจจะได้แค่พูดฟังๆนะคะ เพราะส่วนใหญ่ถูกส่งให้มาเป็นผู้นำเพื่อที่จะนำเอาความรู้ไปฟื้นฟูพื้นที่ตัวเอง นะ ไปทำแผนพัฒนาพื้นที่ตัวเองนะคะ หลักสูตร ส่วนใหญ่ที่ใช้ในการเรียนรู้การทำเกษตรเนี่ย มันต้องเน้นเรื่องของการปฏิบัติซะส่วนใหญ่ แต่ทุกท่านคงถูกมอบหมายให้ ในการทำแผนนะคะ แต่การทำแผนที่จะรู้ก็ต้องรู้หลักของการปฏิบัติ เกดมีเครื่องมือง่ายๆสำหรับตอนนี้นะคะ คือข้าว1ขีด ข้าว1ขีด ข้าวสาร1ขีด 1คน1มื้อ ข้าวสาร1ขีด 1คน1มื้อ เป็นที่มาของการคำนวณพื้นที่ในการทำนา แต่ให้จำง่ายๆว่า1ขีด1คน1มื้อ ท่านจะรู้แล้วว่าใน1วันท่านจะกินข้าวเท่าไหร่ พอกินกันไหมฮะ
มื้อหนึ่งค่ะ
อันนี้ข้าวนึ่ง
หลาย
คาบหนึ่งอะค่ะคาบหนึ่งอะ
จากขีดนึงนะคะ
ผมบ่อิ่มครับ
มื้อเดียวนะคะ1 ขีด 1 คน1 มื้อ
มันแน่นนะมันแน่น
บ่อิ่มจะให้เศร้า
ค่ะ พอเอาออกลงจานแล้วเนี่ยเต็มจานเลยนะคะ
ของเขาน้อยสาม แม่นครับ
พอจะรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะว่า ในหนึ่งเดือนเราจะใช้ข้าวสารเท่าไหร่
อ่า
เยอะกินไม่หมดหรอก
นะคะ ถ้าได้คำตอบ1 เดือนแล้ว
ไม่หมด
ใน1 ปีเราก็จะรู้แล้วว่าเราใช้ข้าวสารเท่าไหร่
เยอะ
นะคะ1 เดือนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรา
วันละ3 ขีดต่อคน
ครับ
วันละ3 ขีดต่อคนต่อ 1 วันนะ3 ขีด
3 3ก็เป็น 9
3 คน
เออ9 10 ขีด
เอาโล
90 ขีด แต่ผมกินจัก10 โล
ไปวันนี้ยังมี
ค่ะ
ถ้าไม่อิ่มก็ต้อง
บางคนน่ะ
ปรับลงมา
เศร้าเนาะ
ในบ้านไม่ค่อยได้กินหรอก
ต้องพอที
ให้มันอยู่ในเกณฑ์
มีเพื่อนเยอะสังสรรค์เยอะใช่ไหมคะ แล้วบางทีบางช่วงก็ไดเอทอยากลดความอ้วนมื้อเย็น
นี่เราก็เปลือง
คือคำนวณแล้วแค่นี้ก็
ก็ไม่กินนี่เราเฉลี่ยให้
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นใน1 ปีเนี่ยเราจะใช้ข้าวสารประมาณ1
ท่านถึงท่านวัยรุ่นรุ่นเนี่ยกำลัง
ถึง
ตันไหม
กินกำลังนอน
จะอิ่มไม่อิ่มแต่ต้องปรับลงมาให้มันอยู่ระดับ
ประมาณนั้นไหม เผื่อพี่น้องมาเผื่อเทศกาลงานบุญนะคะ
ถ้าคนวัยรุ่นมันบ่อิ่มมันก็อยู่บ่ได้
ครับเนี่ย
เผื่อเอาไปฝากญาติพี่น้องใช่ไหมคะ
ถ้าบ่ฮ้อนอยู่ได้
ครับ
เราก็อยากให้ทุกคนกินข้าวดีๆเพราะฉะนั้นเฉลี่ยแล้วใน1ปีก็คือ1ตัน
ครับ
ทีนี้ข้าว1ตันเนี่ยข้าวสาร1ตันเราจะใช้ข้าวเปลือกประมาณเท่าไหร่
2 ตัน
ใช่ใช้ข้าวเปลือก2ตันได้ข้าวสาร1ตัน
ครับ
แล้วข้าวเปลือก1ตันใช้พื้นที่ในการปลูก เท่าไหร่
ถ้าเอาหอมมะลิก็2 ไร่
ใน ในปัจจุบันเนี่ย1ไร่ได้กี่กิโลคะได้กี่ตัน
โอ้
เฉลี่ยไหนใครทำนาบ้างคะ
ถ้าโคราชบ้านเรา350
จากอำเภออะไรฮะ350
ครับ
450 กิโล
อยู่อำเภอศรีดาครับ
อ๋อ
อันนี้ค่าเฉลี่ยจังหวัดที่ท่านเกษตรบอกเฉย
อ๋อประมาณ400ใช่
ๆครับ ครับ
มาได้ก็บ่
ค่ะ
400 500คือเก่งคัก
ประมาณ 380ประมาณนี้
ทีนี้ถ้าหากได้ประมาณ300-400เราจะต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่ในการปลูกข้าวให้ได้2ตัน
3 ไร่ไม่เกิน3 ไร่
ทีนี้ได้คำตอบแล้วว่า
โอ้ 3 ไร่4 ไร่ ประมาณ 7 ไร่
ได้ พื้นที่เท่าไหร่ต่อ1คนทีนี้ในครัวเรือนท่านน่ะใช้คนกี่คนมีคนกี่คน
เออนั่นดิ
เป็นหลัก ก็ไปคูณจำนวนคนอีกถ้าหากว่าในกรณีที่ไปทำแผน
เนี่ย
ในการพัฒนาชุมชนแล้วเลือกเอาโมเดลโคกหนองนาไปเป็นแผนในการทำนาในการดำเนินการ
ครับ
คุณจะได้พื้นที่ในการทำนาเป็นอันดับแรก
อืม
ในการคิดในการคำนวณ
อืม
ง่ายไหมฮะ
เออ
ง่ายไหม
ครับ
1ขีด1คน1มื้อ
นี่ต้องมีที่มาใช่ไหมครับ
ใช่
นั่นเห็นไหม
ทุกคนได้คำตอบแล้วเนาะว่า เราคำนวณพื้นที่ในการทำนาเนี่ยต่อ1คนเนี่ย
อืมก็เข้าท่านะครับ
จาก 1 ขีด1คน1มื้อเนาะเผื่อวันไหนได้มีโอกาสไปคุยให้กลุ่มฟัง คำนวณง่ายๆมาก แต่เชื่อเราไม่กินทั้ง3ขีดในต่อวันหรอกใช่ไหมคะ แต่หัวใจหลักของการทำ
ขอบคุณ
กสิกรรมธรรมชาติ เราไม่ได้เน้นว่าที่จะต้องทำนาทั้งหมด เราเน้นที่จะทำใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นก็คือทำนาที่มีคันนา แล้วเป็นที่มาของคำว่าคันนาทองคำเดี๋ยวพี่ตุ้มจะอธิบายอีกทีว่ามันเป็นคันนาทองคำได้อย่างไร
ในการทำนาพี่เกดบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดที่เรามีใช่ไหมคะ
เนี่ย
กรณีที่เรามีนาอยู่ทั้งหมด50ไร่50 ไร่ตอนนี้เราปลูกข้าวทั้งหมด50ไร่ใช่ไหมกรณีคนที่มีนาเยอะเนาะ
สี่คนคนละกันสี่
เราปลูกข้าวอย่างเดียวใช่ไหมคะ หรือเราทำอย่างอื่นอีกไหมในพื้นที่นาของเราเนี่ย
ทำ
ที่บ้านพี่มีกี่ไร่คะ
16 ไร่ทำโคกหนองนาไป 3 ไร่
มี16 ไร่ที่ทำนา เมื่อก่อนเนี่ยคือก่อนที่จะทำโคกหนองนาพี่ทำ
ทำนา
ข้าวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
มีทั้งทฤษฎีใหม่และทฤษฎีแบบใหม่
แล้วมันเหมือนกับว่าเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวเราทำนาอย่างเดียวเรารอผลผลิตเก็บเกี่ยวผลผลิตจากการขายข้าวซึ่งทุกวันนี้ข้าวเราเป็นราคาไหมคะ
อืม
ระหว่างฟางข้าวกับข้าวอันไหนเป็นราคามากกว่ากันคะ
ฟาง
ฟางเนาะทุกวันนี้เราแทบจะปลูกข้าวเพื่อขายฟางใช่ไหมคะ
อืม คนซื้อให้งัวก่อนละ 60เลยครับ
ส่วนข้าวเราก็เก็บไว้กินเราขายฟาง หนูกำลังจะบอกว่าถ้าเราทำนาแล้วคันนาเราเนี่ย ประมาณไหน ที่นาเราทุกวันนี้เราใช้คันนา
โอ้ผมคะน้าใหญ่ครับ
ใหญ่ไหม
ผม
ใหญ่ใช่ไหมคะแล้วบนคันนาเราปลูกอะไรหรือยัง
ครับ ปลูกแล้ว
ปลูกหญ้าใช่ไหมคะปลูกหญ้าคาเอาไว้กันชะล้างเฉยๆใช่ไหมคะ
ผมปลูกพะยุงแล้วผมต้นบักใหญ่ต้นสำขาไปแล้ว
เกิดเอง มันมาเองโดยที่ไม่ได้เชิญกำลังจะบอกท่านว่าเมื่อวานนี้ศูนย์ภูมิรักษ์บอกว่าการทำคันนาจะต้องกว้างอย่างน้อย
อืม
กี่เมตรคะ
เมตร
เมตร
เมตรหนึ่ง
ถ้ากรณีเรามีพื้นนาเยอะอย่างที่เขามี16ไร่
สูง
คำนวณแล้วเมื่อกี้พี่เกดบอกว่า1ขีด1คน1มื้อแล้วเราคำนวณมาว่าเราจะต้องทำข้าวเมื่อกี้กี่ไร่นะคะ
4 ถึง 5 ไร่
ประมาณ 4-5 ไร่เรามีพื้นที่เหลืออีกตั้งเกือบ10ไร่
อืม
เราเอามาทำเป็นคันนา คันนาเหมือนที่ท่านเดินมาท่านนั่งอยู่ตรงนี้คือท่านนั่งบนคันนานะคะ พื้นที่โคกหนองนาตรงนี้จะเป็นคันนาแล้วข้ามคันนาเราจะขุดคลองไส้ไก่เห็นไหมคะคลองไส้ไก่
นะพ่อตาแบบคันนาใหม่
เพื่อเป็นการกระจายน้ำให้ทั่วบริเวณนาเราเลย
<laughs> นะคันให้พ่อตา
ขุดทะลุถึงกันเลยคลองไส้ไก่คันนามีที่ไหนขุดไปไหลไปน้ำก็เวลาฝนตกมาปุ๊บมันก็จะไหลลงในคลองไส้ไก่เป็นอันดับแรกมันก็จะช่วยกระจายน้ำให้เกิดความชุ่มชื้นตลอดทั้ง
ครับ ครับ
พื้นที่นาเรานะคะทีนี้บนคันนา ข้างๆคลองไส้ไก่ ตื่นเช้ามาเรากินอะไรคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างที่เราเอามาประกอบอาหาร
มะนาว
คือกินข้าวอย่างเดียวมันก็ไม่
ผัก
มะนาวผัก
อร่อย
ต่าง
เราก็จะมีพืชผักสวนครัว ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเพราโหระพาพริกมะเขือ
เสียดาย
ป่าห้าระดับ
ผมว่ากินหน่อยๆด้วย
สูงกลางเตี้ยเรี่ยดินกินหัว
เดี๋ยวจะเปิดไม่เปิด
ปลูกลงไปค่ะในคันนาเรานะคะ
ไอ้แค่เอาไว้ของแปดหุ่นเหรอ
ในขณะที่ปลูกเราไม่ได้ปลูกอย่างเดียว เราจะต้องมีการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชด้วยที่นาพี่ทำไหมคะ พี่ห่มไหมห่มฟางห่มดิน การห่มตอนนี้ฟางข้าวมันเป็นราคา
ครับ
มันแพง
เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องเอาฟางข้าวก็ได้
ครับ
ใบไม้ใบกล้วย ใบตะไคร้ที่เราตัดแต่งให้มันสวยงามเนี่ย เราเอามาคลุมได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่า พื้นที่เราอ่ะมันแห้งมันชุ่มมันอะไรแค่ไหน หลักการห่มเราก็จะห่มประมาณ สูงถ้าเป็นหน้าแล้ง สูงฝ่ามือตั้งถึง ศอก ห่มหนาๆเข้าไว้เพราะ มันแห้งมันแล้งแต่ถ้าเป็นหน้าฝนก็แค่ฝ่ามือตั้งก็พอ ทีนี้ในการห่ม พี่น้องมาสาธิตตรงนี้เลย ในการห่มในการคลุมเพื่อนบอกว่าเป็นการเลี้ยงดินเพื่อให้ดินเลี้ยงพืชหนูจะให้พี่น้องสาธิตให้ท่านดูถ้าเราใช้ฟางห่มฟางข้าวเขาจะใช้การอัดแน่นใช่ไหมคะเราจะไม่เอาแผ่นน่ะมาวางเลยแต่เราจะต้องยีฟางข้าวออกให้มันเป็นขุยๆให้มันเป็นแบบให้มันมีเหมือนมีช่องระบายอากาศนะคะเสร็จแล้วเราก็เอามาห่มเต็มมิดไปเลยห่มไป นะคะ
อืม
ห่มจนทั่วเลยนะคะถ้าเรามีฟางเยอะหรือเรามีใบไม้เยอะนะคะไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ปลูกต้นไม้ไม่ห่มไปเลยค่ะพื้นดินเราจะได้ชุ่มชื้นนะคะ เมื่อก่อนที่ตรงเนี้ยก่อนที่มันจะมาเป็นเหมือนที่ท่านเห็นเนี่ยเมื่อก่อนน่ะมันเป็นป่ามันพี่เกดจะมาช่วย
พยายามขี่แค่กินอย่างเงี้ยเลยจะได้ ขี่
พลิกผืนดินผืนนี้ให้มันเป็นเหมือนที่ท่านเห็นคิดอะไรไม่ออกปลูกกล้วยไว้ก่อนนะคะ
อืม
ห่มเสร็จแล้วหนาตามความต้องการของเราแล้วเราก็โรยด้วยปุ๋ยแห้งเหมือนที่อาจารย์เขาบอกว่าแห้งชามนะคะแห้งชามโรยไป เราจะไม่โรยใส่โคนนะคะเราจะโรยไว้รอบๆเพราะถ้าตามหลักกสิกรรมบอกว่าต้นไม้ถ้าใบมันออกถึงตรงไหนใบมันแผ่ถึงตรงไหนนะคะรากเขาก็จะออกมาถึงตรงนั้นดังนั้นเราก็จะโรย ข้างๆนะคะพอโรยแห้งชามเสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยน้ำผสมน้ำหมัก ซึ่งวันนี้พี่น้องใช้น้ำหมักรสอะไรคะ
น้ำหมักหน่อกล้วย
น้ำหมักรสจืดที่ผลิตจาก หน่อกล้วยกล้วยเอามาจากไหนคะ จากสวนเรานี่แหละเห็นไหมคะเราจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในพื้นที่เรานะคะหมุนเวียนกลับมาใช้ประโยชน์ รดให้ชุ่มเลยค่ะรดให้ทั่วเลย
เจ็ดเวียน
เหมือนอย่างเรามาอบรม 5 วันเนี่ยถ้าเรามีต้นไม้ใบหญ้าที่เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะถ้าเราห่มอย่างเงี้ยไว้รดให้ชุ่มๆไว้เลยค่ะ
ใส่
เอาชุ่มที่สุดไว้ มันจะมีความชุ่มชื้นอยู่ข้างล่างถ้าเรากลับไปถึงข้างบนมันจะแห้งนะคะแต่ถ้าเราเอามือเปิดเข้าไปดูข้างล่างมันยังจะมีความ ชื้นอยู่ต้นไม้เราก็ยังอยู่ได้นะคะ รดชุ่มเสร็จแล้ว เราก็จะมาแหวกตรงโคนออกให้มันเป็นเหมือนมีร่องระบายค่ะเป็นรูระบายอากาศเป็นกลมๆเหมือนโดนัทเพื่อนถามว่าทำไมต้องทำเป็นโดนัทเพราะอะไรคะ เพราะโดนัทมันมีรูอยู่ตรงกลางถ้าไม่บอกว่าให้เหมือนโดนัทก็ไม่รู้จะว่าเหมือนอะไรเนาะอาจารย์เขาก็เลยบอกว่าแหวกให้เป็นเหมือนโดนัทเหมือนไหมคะมันก็จะเหมือนเนาะห่างจากโคนต้นไม้ประมาณฝ่ามือ เนี่ยค่ะฝ่ามือเราเบเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เบรกไว้เพื่อที่ต้นไม้จะได้มีช่องว่างนะคะในการที่จะระบายถ้าเราห่มเข้ามิดโคนปุ๊บ ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆสังเกตไหมคะใบมันจะเหลืองแล้วมันก็จะร่วงนะคะไม่ตายแต่ว่าต้องให้เวลาเขาฟื้นตัวแต่ถ้าเราซื้อต้นไม้มาลงเนาะเวลาเราปลูกเราไม่จำเป็นต้องขุดหลุมลึก50 คูณ 50เราขุดถ้าตามหลักที่ไปเรียนมาอาจารย์บอกว่าให้ขุดประมาณ2 ศอก ลึก2 ครั้งแล้วก็เอาต้นไม้ลง ต้นไม้ให้ปลูกให้ดินถมเท่ากับที่มันมาในต้นไม้นะคะที่มันมาดินเท่านั้นแหละค่ะไม่ต้องไปคุมมิดเขาแค่เอาระดับเดียวกันแค่นั้นค่ะแล้วก็คุมแบบนี้ รด ประมาณนี้หลักการเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชทีนี้หลังจากที่เราปลูกบนคลองแล้วใช่ไหมคะมีร่องคลองไส้ไก่แล้วข้างคลองข้างในที่ติดกับนาที่พี่เกดทำนาเราจะเป็นขุดเป็น คลอง เป็นคลองระบายน้ำข้างๆคลองอะค่ะ
นี่เขาหมักอย่างดีเลยนะ
ลึกกี่เมตรคะ
ก็หมัก
เมื่อวานนี้เขาสอนในหลักกสิกรรมบันได9
หมัก 50 เซน
ขั้นของอาจารย์ปัญญา
อืมปลูกอะไรก็สูง
วิชาที่2ที่ขึ้นไปจากฐานเมื่อวานนี้ คลอง ลึกไม่น้อยกว่า1 เมตร กว้าง ไม่น้อยกว่า1 เมตร ข้างๆนะคะมันจะเป็นการเก็บกักน้ำขั้นที่2ต่อจาก ตัวนี้เนาะตกลงไปตรงนี้กั้นแล้วก็ไปตกลงไปในคลองในคลองเราสามารถที่จะเลี้ยงกุ้งหอยปูปลา ได้ ทุกวันนี้กุ้งเป็นราคาไหมคะแพงไหม กุ้งฝอย ปูนา
ใช่
หอยขม
ใช่
ทุกอย่างตอนนี้
หอยนาหอยขม
เป็นราคาหมดเลย
หอยเชอรี่ยังขายแพงจนเนาะ
กิโลละ 60 แล้ว
หอยปังอ่ะไม่มีแล้วทุกวันนี้เพราะหอยเชอรี่มันเกินพันไปหมดแล้ว
ใช่ ใช่
ผสมหมด
หรือแม้กระทั่งผักที่มันอยู่ในน้ำผักบุ้งผักกระเฉดผักคันจองผักชายปลูกลงไปใน ทอง นาก็จะอยู่ตรงนา เพราะว่าเราทำนาตรงเนี้ย เราก็จะปลูกของที่อยู่ข้างนะคะข้างบนก็ปลูก ข้างล่างก็เลี้ยง ถามว่าเราจะต้องซื้ออะไรไหมคะ ซื้อหมูซื้อไก่เนาะ ถ้าเราไม่กินหมูกินไก่ เรากินปลาเราก็กินปลาที่มัน
ไก่เราก็เลี้ยงไก่พันธุ์พื้นบ้านก็ได้
ใช่
อืม
นี่ค่ะคือหลักกสิกรรม
มันไปเคลียร์
ทำไมถึงเป็นที่มาของคำว่าคันนาทองคำเพราะอะไรคะ พอจะรู้ไหมว่าทำไมถึงเรียกคันนาทองคำ
มีทุกอย่าง
ใช่ ในระหว่างที่เรารอข้าวพี่เกด3 ถึง 4 เดือนเนี่ย บนคันนาที่เราปลูกอ่ะ
สามารถมี
มันสามารถที่จะเก็บกินได้ขายได้
อาหารการกินได้ ใช่
ถ้ามันมีเยอะพ่อค้าเข้ามารับถึงที่เลย
ได้
ยกตัวอย่างตะไคร้
ตะไคร้ ตะไคร้ไปเตรียมมะละกอใช่
ใช่ไหมคะ ใช่มะละกอ ไม่อยากจะยกตัวอย่างมะละกอเลยพูดแล้วก็ช้ำใจมากเลยมะละกอจากดกดกรุ่นที่1รุ่นที่2รุ่นที่3เหลือต้นละ2ลูกอย่างที่ท่านเห็น
กล้วย
รุ่นที่1มันดกมาก ต้นหนึ่งมีเป็น10ลูกเลย ทำเองก็เราต้องรู้จัก คำนวณก่อนไหมว่าสีนี้ 20 คนไม่ใช่จะกินแต่มะละกออย่างเดียว
หาอยู่หากินวันพฤหัสนี่ หมดรุ่นซีนี่แหละมึงไปแล้ว
เมื่อกี้สีชมพูรุ่นที่3เอามะละกอไป11ลูก
โอ้โห
คนไปหาอาหาร11คน ได้มาทุกคนคือมะละกอ
อ๋อ
กองเรียงกันเลยตายหนูบอกว่าจะกินแต่มะละกอนี่เหรอเขา
แกงสุก
เอาคนละหนึ่งอย่าง
บอก ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยว่างั้น ให้หามาได้คนละ1อย่างนะคะ แต่ทุกคนได้มะละกอมาอย่างเดียวเลย วางเรียงกันแล้วมะละกอหนูน่ะเหลืองหมดทุกลูกเลย
เออ เออ
ที่เรามองเห็นเนี่ย
ไปลอยทั้งคุณหมด
พอเอาไปนั่นดูแล้วมันเหลืองรุ่นนี้ขอร้องนะคะ แล้วก็
จะช่างไหมเนี่ยท่าน
บริหารจัดการอย่างน้อยไม่น่าจะเกินสัก2ลูกเนาะอย่าลืมว่าเรายังเหลืออีกรุ่นน้องเราอีก4มะละกอนี่เหลือจะได้กินไหม จะได้กินส้มตำไหมรุ่นน้องเรานะคะเราต้อง
เราก็ต้องคุยกันก่อนแล้วว่าเราจะเอาอะไร เราต้องแบ่งกันเอาคนละหนึ่งอย่าง
บริหารจัดการ ต้องแบ่งกันแบ่งปัน
ตำกล้วยก็ได้ ปีนี้ตำกล้วย
รุ่นที่แล้วบอกว่าไม่ได้ปลาเพราะว่าเจ้าที่เขาก็จะมีเทคนิคในการให้
อยู่บ้านคนดีวันนึง บ่อยากมาสอนนี้ตาย สอนหนัก
เราไม่ได้ใจด
อืม
ให้เป็นคนหาปลาเก่งๆไปหาปลาได้
ำ เรามีโปรตีนให้อยู่
ไปชอบ
เรามีไก่เรามีไข่เรามีหมูแต่ท่านต้องใช้ความสามารถ
ไก่ ในคอกอะ
ในยุควิกฤตน่ะเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้มาซึ่งของกินใช่ไหมคะมันเป็น วิชานี้มันจะเป็นการสอนถึงถ้าเกิดภัยพิบัติเราจะทำยังไงเราถึงจะอยู่รอดไม่ใช่ว่าโอ๊ยมีมะละกอกินมะละกอ
ยิงเอาเลย ยิงของ
เออ
ไม่พอค่ะสีเขียวตัดกล้วยหนูไปเป็นเครือ
ยังพอมี
เอา
จะเอาไปทำอะไรกล้วยดีโอ๊ยพากันย่างกล้วยกิน
โอ้
เราต้องแบ่งปันเพื่อนบ้านเขาได้ปลามา2 ตัวทำยังไงเราจะได้ปลาจากเพื่อนบ้านมานี่คือวิธีการนะคะอันนี้คือบอกนัยยะไว้แล้วเราจะไม่ตัดกล้วยเป็นเครือเราจะไม่เอามะละกอไป
ต้องแลกเปลี่ยน
บ่ตัดเป็นเครือดอกสิร้อยตัดเอาเทื่อละหวี
เป็นต้น เนาะบางทีมันเหลือกิน
ต้นเลย
แล้วทำไงคะทิ้งจะได้รุ่นน้องจะได้ไม่มีเลยนะต่อไปนะ จะเหลือแค่ไม่เท่าไหร่แล้วมะละกอเนี่ยเหลือแค่ค้างต้นแค่ต้นละ2 ลูก3 ลูก เอาไปแค่2 ลูกพอดีพอดีถ้าจะตำก็พอดีถ้าจะผัดก็ประมาณนี้
ปลูกอะไรขึ้น
นะคะอันนี้คือหลักการทำคันนาทองคำเพราะว่า ข้าวไม่ได้หวังขายแต่เราจะขายของที่อยู่บนคันนาข้างคันนาเรา
แต่ดินลักษณะมันต้องโซนในแบบนี้มากเลย
ตะไคร้ กิโลละเท่าไหร่ใบมะกรูดรับซื้อนะคะแม่ค้ารับซื้อ
ใช่
แม้กระทั่งพวก เตยหอม
ใบเตยก็ขายได้
ปลูกบนคันนาขายได้ขายได้ทั้งปีด้วย
ใบตะไคร้ก็ขายได้
ใช่ถ้าเราปรับ คือเราไม่ได้ว่าทุกท่านที่มา 10 ขุนพลของท่านนายอำเภอเนี่ย
บนถนนอย่างนี้
เราจะให้ท่านมาเอาความคิด เอาหลักการไปทำที่บ้านท่าน แล้วให้คนข้างๆเขาดูเขาเห็นถ้าเราทำแล้วได้ผลเขาก็จะทำตามเราเองหรือถ้าเขาไม่อยากทำเขาจะมาขอเราก็ให้เขาไปเนาะแบ่งปันขาดทุนคือกำไรยิ่งให้ยิ่งได้ใช่ไหมคะให้เรามาเปลี่ยนความคิดของเราที่เอามาเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะให้ไป สั่งให้อีกคนอื่นๆทำแต่ให้เรานี่แหละค่ะลงมือทำให้เราทำก่อนแม้กระทั่งท่านนายอำเภอ
ทำอย่างนี้แล้ว
ท่านทางผู้ว่าก็ยังทำเลยค่ะผู้ว่าก็ต้องปลูกเหมือนกันมันเป็นนโยบายค่ะ
ใช่
นโยบาย
ผู้นำต้องทำก่อน
โครงการเราคืออำเภอบูรณาการแบบยั่งยืนดังนั้นที่นั่งอยู่ตรงนี้มันจะเป็นผู้นำแกนนำที่จะไปทำให้คนอื่นเขาดู
เป็นหนังมันขึ้นดู
ไม่ใช่ว่าให้ไปบอกเขาทำกลับไปถึงบ้านไปสั่งเมียทำไม่ต้อง เรานี่แหละค่ะทำแล้วให้เมียนี่ดูถ้าเมียเห็นแล้วเมียก็จะทำตามใช่ไหมคะถ้าเรามาเราก็ทำให้สามีดูถ้าเขาไม่ดูก็ดึงหูมา
ทุกวันนี้ง่าย
ดูเนี่ย
มาดู
ก่อนใช่ไหม
ฉันจะทำให้ดู
มาดู มาดูมาดูก่อนเนาะ
ไม่มีสามีเราก็ช่วยตัวเองเราก็ทำด้วยตัวเราเองนะคะพี่เกดยังทำด้วยตัวเองเลยพี่เกดทำนาแล้วได้แค่ครึ่งไร่ได้ข้าว600
อยู่มานี่ง่ายก่อน
กิโลพี่เกดทำอย่างไรค่ะ ค่ะสำหรับหลักการทำคันนาก็ประมาณนี้ใครมีอะไรที่จะ แลกเปลี่ยนกับพี่เกดในเรื่องการทำนาอยากรู้เคล็ดลับวิธีการว่าพี่เกดใช้สารเคมีไหมพี่เกดใช้อะไรทำอย่างไรมันถึงได้600ต่อ
ครึ่งไร่
ครึ่งไร่ไม่ได้ 1 ไร่นะคะ
ตอนแรกๆ ตอนแรกๆ
สองงานน่ะ
ครึ่งไร่ครึ่ง
หนึ่งไร่ก็ 300กว่าเหมือนกันแต่แบบหวานเนาะแล้ว พอเราลองมาเปลี่ยนเป็นแบบดำดำแบบปานีตมันจะค่อยขึ้นเรื่อยๆ ปีที่2ปีที่3มันขึ้นเรื่อยๆ ปีที่4นี่เห็นผลชัดเลย หลังจากที่ทำแปลงแบบ ปลอดเคมีโดยสิ้นเชิง
ใส่ใจในทุกกระบวนการค่ะ
แล้วหญ้าทุกต้นไม่เอาออกจากพื้นที่ ซึ่งเป็นที่ขัดใจพ่อกับแม่เนาะเพราะว่าเขาว่าเราปล่อยให้รกเป็นที่อยู่ของงูมั่งอะไรมั่งเราบอกชอบคบกับสิงสาราสัตว์ไม่ชอบคบกับ
ไม่อยากคบกับคน
นะคะ ไม่ชอบคบกับคนแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราได้ทำเรื่องของข้าวโดยแท้จริงแล้วเนี่ยข้าวขาวอ่ะประโยชน์น้อยกว่าข้าวสี ที่เกดทำข้าวสีมาให้เนี่ยก็เนื่องจากว่า อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิผสมเป็นหอมมะลิดำด้วยลองผสมดูอัตราการขึ้นหม้อหรืออะไรเนี่ยมันจะมีความแตกต่างแล้วพอมีผลวิจัยทางห้องแลบ เหมือนกับว่าสารอาหารน่ะ มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ของคนรักสุขภาพ อันนี้ข้าวหอมบอนจากจังหวัดตรังกำลังศึกษา
มันจะมีข้าวอันนี้ข้าวสังหยดเนาะ
ค่ะ หอมหอมมากคล้ายๆข้าวสังหยดแต่ว่าจะมีความนิ่มกว่าสังหยดเขาจะกระด้างเวลาหุงแล้ว
โอ้ ผม
ผมเคยมาปลูกมันไม่ผ่านครับอีสาน
ค่ะ ถูกต้องแต่ทีเนี้ย
ผ่านนะคะ
มันเป็นข้าว GI
มีในหมู่บ้านในอำเภอบัวใหญ่ข้าวสังหยด
ข้าวอะไรฮะ ข้าวอะไร GI
ไหม
จะมีที่บ้านบุไทย
สังหยดเหรอ
อันนี้เป็นมะลิกับ
มันปลูกได้แต่ผลผลิตมันได้น้อย
ไข่ดำ
แกก็จะทำเป็น
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เป็นข้าวหอมบอล
ข้าวปลอดสารพิษเป็นของฝากของบัวใหญ่เลย
ปีที่สี่จะได้คำตอบตอนแรกเกดก็เป็นอย่างนั้น
มันจะเป็นเหมือน
คือเราแบ่งพื้นที่ทำนาไว้แรกๆอ่ะ2 ไร่แต่ว่าเราไม่เวียนทำครั้งละ 2 ไร่นะ
ลองชิมได้หยิบ หยิบได้ไม่เป็นไรหรือว่าไม่กล้าหยิบ
ค่ะ
ทำทีละครึ่งทีละครึ่งแต่ว่าข้าวทีละชนิด
หยิบได้เลย เมื่อเช้ามามันยังร้อนอยู่เลย
คือต้องกำจัดไอ เหมือนกับว่าตอเขาก่อนเพราะว่า รอบปีแรกเนี่ยเราอาจจะทำสายพันธุ์เดิมแต่ว่า
ว่าทอดว่าไข่เจียวเลย
มีการใช้ตอซังเดิมอัตราการที่ได้มันก็จะต่างกันคือพยายามจดบันทึกทำรายละเอียดเพราะอีกหน่อยมันจะต้องได้คำตอบ
ว่าไข่เจียวมันจะ เร่งไว้เราตัวนั้นจ้ะ เล็งอะไรเล็งต้นไหน
ให้กับตัวเราเอง
ไม่เร่งมะละกอ โอ้เล็งว่าพอต้นนั้นไอ้นี่ที่กินสุกอันนั้นก็ต้อง
อ๋อค่ะ